สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมถุน ถือได้ว่าเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือคนคู่ ชาวราศีนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่อ่อนไหว และเป็นคนขี้สงสัยช่างซักถามนะครับ ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจเต็มไปหมด และมีความชำนาญเป็นอย่างมากในการเข้าสังคมชาวราศีเมถุนนะครับ เป็นนักแสดงออกถึงจุดยืน ถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างอย่างเปิดเผย และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมาก ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่า ท่านกำลังเผชิญหน้ากับคนแบบไหนลักษณะแบบไหนของชาวราศีนี้อยู่นะครับ เพราะเขามีหลายด้าน และชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม ชอบการแต่งกายชอบการสื่อสารนะครับ เขาเป็นคนที่พร้อมจะสนุกในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นคนเคร่งขรึมหรือเอาการเอางานเป็นอย่างมากได้เช่นกันนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะสิ้นปีอาจารย์ก็จะมาทำคลิปเติมกำลังใจให้อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านอยากสื่ออะไรถึงท่านนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาเราก็มาเช็คพลังงานกันเช่นเคยนะครับ ว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ แล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ ก็ขอให้พลังงานวันนี้ให้ออกมาให้ตรงนะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้นะครับ พลังงานไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นแบตเตอรี่ก็ถือได้ว่าแบตเตอรี่นี่มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ขอขยายความพลังงานในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของการติดขัดอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันเป็นพลังงานของคนที่เหนื่อยแทบขาดใจ ร้องไห้กับตัวเอง น้ำตาตกใน บอกกับตัวเองว่ามันแทบจะไม่ไหวแล้ว มันสู้ มันยื้อกับปัญหาอะไรมากมาย ไม่จบไม่สิ้นนะครับ บางคนหาเงินได้เยอะแต่ก็จ่ายเยอะนะครับ หาเข้ามือซ้ายออกมือขวา เก็บเงินไม่อยู่นะครับ ค่าใช้จ่ายนี้เรียงหน้ากันมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว เป็นหนี้สิน เป็นหนี้ของอ่าคนสนิทที่ต้องไปแบกรับแทนเขาโดยไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรต่างๆนานา คนรอบข้างท่านมองท่านเป็นฮีโร่คนหนึ่งนะครับ แต่ความรู้สึกลึกๆพลังงานลึกๆของท่านคือมันเจ็บปวดมาก ตอนนี้มันแบกแทบจะไม่ไหว อยากจะพักนะครับ นี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพลังงานตรงกับท่านก็ฟังเนื้อหาข้างในเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาละครับ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมานะครับ ท่านก็ เห็นใจนะครับ เห็นใจว่าตัวคุณน่ะ สู้มานาน แบกรับมานานนะครับ มันก็ยังไม่ผ่านเคราะห์ผ่านกรรมสักที ทีนี้ท่านก็อยากจะมาเติมกำลังใจ มาให้กำลังใจ มาบอกว่าความจริงแล้วนะครับ สิ่งที่คุณเจออยู่ สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ เป็นสิ่งที่คุณขอมานะครับ หมายความว่าก่อนที่คุณจะมาเกิดน่ะ เหมือนคุณตั้งใจขอให้ตัวเองเผชิญความทุกข์ทุกรูปแบบนะครับ เพื่ออะไรรู้ไหม เพราะคุณต้องการที่จะมาเยียวยาคนอื่น หรือคุณต้องการที่จะมา ค้นพบความสุขบนโลกมนุษย์ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดังนั้นแล้วถือได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกว่า ในคราวนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เธอจะต้องทนที่เธอจะต้องอดกลั้นนะครับ เพราะหลังจากนี้นะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวท่านแน่นอนหลังจากปีใหม่ไปนะครับ ไม่เกินเมษายนนะครับ เรียกได้ว่าพลังงานขึ้นมาเนี่ยไม่เกินสี่เดือนหกเดือนนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแน่นอน ดังนั้นถ้าใครที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ ก็ขอให้ดึงพลังงานดึงกำลังใจกลับมา อย่าเพิ่งหนีออกจากเส้นทางแห่งธรรม อย่าเพิ่งหนีออกจากเส้นทางแห่งความช่วยเหลือคนอื่น เพราะตัวคุณเป็นคนที่นึกถึงคนอื่น มาเป็นอันดับต้นๆก่อนเสมอ ไม่ว่าจะนึกถึงคนในครอบครัว เป็นสามี เป็นภรรยา เป็นลูก เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นน้อง เป็นพี่อะไรต่างๆนานา โดยที่คนเหล่านั้นน่ะ เขาไม่ค่อยจะนึกถึงคุณเลย เพราะเขามองว่าตัวคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่จะคอยแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน มาไกด์ให้ว่า ต่อจากนี้คุณต้องหันมารักตัวเองบ้างนะครับ อย่ารักคนอื่นมากเกินไป หมายความว่าถ้าหาเงินได้หรืออะไรได้ก็ให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้าง อะไรที่มันเป็นความสุขทางใจ ก็ทำให้ตัวเองมีความสุข ให้มันมีพลังกายพลังใจ ให้มันมีเกราะป้องกันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่คุณคิดที่คุณวางแผนเอาไว้หลังจากปีใหม่นี้นะครับ จะมีแนวทาง จะมีสิ่งดีๆเข้ามา จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ปัญหาที่ติดขัดจะได้รับการแก้ไขนะครับ ขอให้คุณมีพลังใจ อย่าเอาตัวเองออกนอกเส้นทางนะครับ ให้ ดำเนินตามที่คุณเคยทำมา เคยสวดมนต์ เคยอ้อนวอน เคยทำบุญให้ทำต่อไป โดยเฉพาะปีใหม่นี้ให้สวดมนต์ข้ามปี ชวนคนในครอบครัวไปสวดมนต์ข้ามปี ไปขอพรจากพระประจำวันเกิดของตัวท่านเองนะครับ เกิดวันไหนก็ลองดูนะครับ นี่คือพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าอยากเดินถูกทาง อยากทำอะไรแล้วเกิดความสำเร็จชีวิตเขาเรียกว่าคลี่คลาย มันก็ต้องมีการเช็คดวงชะตานะครับ ตามที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้นะครับ เพื่อดูแนวทางของตัวเองให้เดินถูกทาง อะไรก็ตามถ้าเราทำถูกเราไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับ และพิเศษนะครับ คลิปนี้สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ ท่านมีโอกาสที่จะจองโปรโมชั่นในการดูดวง เพียงราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปกติอาจารย์ทำนายดวงครั้งหนึ่งนะครับ สองสาม คำถามอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หมายความว่าตลอดทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ ที่ สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ในคลิปนี้อาจารย์ให้โปรโมชั่นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาจารย์ต้องการจะช่วยคนจริงๆนะครับ ที่กำลังติดขัดใครก็ตามนะครับ ที่กำลังติดขัด มันเหมาะกับคนที่ติดขัดย้อนหลังเลย สามสี่ ปีที่ผ่านมาล้มละลายนะครับ ชีวิตจากฟ้าสู่เหว โดนคนสนิท โดนคนที่ไว้ใจสุดๆโกง หรือโดนคนที่นอนข้างๆกายเรานั่นแหละ ตีตัวออกห่างหอบเงินหนีอะไรต่างๆนานานะครับ ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ให้คิดซะว่านี่เป็นของขวัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่านจะได้รับ บางท่านนะครับ ไม่ใส่ใจในการดูดวงดูคำทำนาย อาจารย์จะบอกว่าตำแหน่งของดวงดาวหรือพลังงานของไพ่ยิปซีไพ่โบราณเนี่ยไม่เคยโกหกใครนะครับ อย่างน้อยๆก็จะเตือนให้เรารู้ว่าในปีนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดวงเราจะขึ้นหรือดวงเราจะตก เราควรจะแก้ไขตรงไหน และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือท่านจะได้รับการแนะนำเกี่ยวกับดวงชะตาให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านท่านนั่นแหละ เพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ส่งเสริมให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มากๆขึ้นไป และอะไรที่ควรระวัง อะไรที่ควรเดินหน้าเต็มร้อยเต็มสองร้อยนะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านจะคว้าเอาไว้ณตอนนี้นะครับ อาจารย์ก็ฝากไว้เพราะว่าอาจารย์จะเปิดช่วยคนแค่ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็คงจะไม่มีการเปิดรับดูดวงให้ใครอีกแล้วขอมุ่งหน้าปฏิบัติธรรมนะครับ ขอให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้พิจารณาให้ดีว่าควรจะมีใครสักคนมาช่วยเปิดทางให้เราไหม มีใครสักคนมาช่วยแนะแนวแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิต ดูในเรื่องของการงานที่เหมาะสมกับดวงชะตา ดูในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ ดูในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภอะไรไหมนะครับ บางคนนะครับ ต้องรอให้เสียหายก่อน เช่นโดนโกงก่อน โดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ใช้ หรือโดนญาติ หรือโดนคนสนิทมาขอให้ช่วยค้ำประกัน แต่สุดท้ายเขาหนีหนี้เราต้องมาใช้เขา แล้วค่อยมาร้องโอดโอยให้อาจารย์ช่วยหาทางออก อันนี้มันก็สายเกินไป ในประวัติของอาจารย์ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับ จากยอดผู้ติดตาม หนึ่งแสน กว่าคนนะครับ อาจารย์ช่วยคนมามากกว่า หนึ่งหมื่น กว่าคนแล้วนะครับ อันนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดี รีบคว้าเอาไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ